สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .หนึ่ง นะครับ เป็นนักเรียนม .หนึ่ง ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action 1 นะครับ เป็นของ นักเรียนที่เรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ นักเรียนครับ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในการ เพื่อที่นักเรียนจะได้เตรียมเรียนนะครับ เตรียมเรียน ภาษาอังกฤษที่ใช้หนังสือ Action หนึ่ง ได้อย่างมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกด้วยก็ จะดีมากเลยนะครับ ก็เป็นขวัญและกำลังใจของผมครูสุวัฒน์เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ อยากให้นักเรียนทุกคนได้เรียนอย่างมีความสุขนะครับ ได้เตรียมก่อนนะครับ ได้เตรียมก่อนไปเรียนที่โรงเรียนหรือว่า เรียนแล้วมาทบทวนดูก็ได้นะครับ ชวนเพื่อนมา ดูช่องของครูด้วยกันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ เริ่มครับ โอเคครับ เราจะมาต่อกันที่ Unit สองนะครับ Unit สอง ดี นะครับ Module Module สอง หนังสือ Active หนึ่งสำหรับเรียนม .หนึ่ง นะครับ Culture Corner นะครับ Culture Corner ก็เกิดเป็นมุมเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ Souvenir ครับ Souvenir ก็คือของที่เป็นของฝากไปไหนมาไหนแล้วซื้อมาฝากกันนะครับ Souvenir อ่านว่า Souvenir นะครับ Souvenir ของฝากครับ เหมือนมาสระบุรีก็ต้องซื้อกะหรี่ปั๊บใช่ไหมครับกะหรี่ปั๊บก็เป็น souvenir ครับ <laughs> โอเค Holiday in the ยู เค นะครับ ยู เค ก็คือ United Kingdom นะครับ มี the นำหน้านะครับ มี the นำหน้าตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับ the ยู เค United Kingdom ครับ วันหยุดใน สหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ เรามาดูครับเขาบอกว่า and it's shopping time อ่าและแล้วมันก็เป็นเวลาของการช้อปปิ้งนะ Here are some popular souvenirs you can buy in the ยู เค นะครับ ต่อไปนี้เป็น เอ่อของฝากซึ่ง popular มากๆ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้ใน สหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซ้ายมือเป็น hat หมวกครับ หมวกเป็นหมวก ทรงนี้นะครับ หมวกทรงนี้ อันนี้ shamrock shamrock ก็คือรูปดอกไม้ดอก shamrock นะครับ อย่าไปมองเป็นไม้กางเขนอะไรไม่ใช่นะครับเขาบอก this is a hat นี่หมวกนะ It has got shamrocks on it มี shamrock อยู่อยู่ข้างบนด้วยนะ The shamrock is the symbol เป็นสัญลักษณ์ of Northern Ireland นะครับ shamrock นี่เป็นสัญลักษณ์ของ Northern Ireland นะไอร์แลนด์เหนือครับไอร์แลนด์เหนือก็เป็นส่วนหนึ่งของ the ยู เค นะครับ ต่อมามีอะไรเก็บ mug mug กับมีเป็นถ้วย เป็นแก้วมีหูใหญ่ๆนะนี่มีหูนะครับ เป็นแก้วใบใหญ่ๆนะครับ Dragon Dragon ก็เป็นรูปของมังกรนะครับ มาดู mug ครับ แก้วนะครับ แก้วมีหู This is a mug นะครับ It has got a it has got a Welsh dragon นะครับ มันมีมังกรของพวกเวลส์เวลส์ก็คืออคนที่อยู่ในแคว้นเวลส์นั่นเองนะครับ On it the dragon is on the flag of Wales นะครับ ไอ้มังกรอันนี้ก็มังกรรูปมังกรนั้นก็จะอยู่บนธงของแคว้นเวลส์แคว้นเวลส์ก็เป็นส่วนหนึ่งของใน ยู เค นะครับ ต่อมาฝั่งขวามือนะครับ scarf scarf ผ้าพันคอครับ ผ้าพันคอนะครับเขาบอก this is a tartan scarf มันเป็นผ้าพันคอ tartan ของ tartan นะครับ จากสกอตแลนด์นะครับ จากประเทศสกอตแลนด์นะครับ tartan cloth ผ้า tartan นะครับ is very popular in Scotland นะครับ popular มากในสกอตแลนด์นะครับ tartan คืออะไรนะครับ tartan คือน่าจะเป็นลาย น่าจะเป็นลายนะครับ Tartan T A R T A N นะครับ ผ้าลายสกอตนะครับ tartan ก็คือลายสกอต ลายสกอตจะเป็นลายสี่เหลี่ยมนะครับ มาดูต่อมาครับ stuffed toy นะครับ ของเล่นนะครับ ของเล่นตุ๊กตานั่นเองนะครับ stuff ของเล่นยัดนุ่น ยัดไส้นะครับ ยัดไส้แต่เป็นของไทยก็จะยัดนุ่นใช่ไหมครับ แต่ของเมืองนอกเขาไม่ยัดไม่มีนุ่นนะครับ ก็จะยัดพวกอะไรนะพวกที่เป็นใยนะครับ บอก this is a stuffed toy it looks like a cow เหมือนมันเหมือนวัวนะ There are many cows in Scotland นะ Scotland มีวัวเยอะนะครับ ต่อมาครับ toy buses นะครับ toy buses ก็คือรถเด็กเล่นนะครับ รถเด็กเล่น รถแบบนี้เจอที่อังกฤษนะครับ These are toy buses นะครับ เป็นรถเด็กเล่นครับ They are double deck เป็นรถสองชั้นนะครับ double decker buses เป็นรถ โดยสารสองชั้นนะครับ You can see this in London เห็นได้ที่เมืองลอนดอนนะครับ ถ้าไปลอนดอนแล้วต้องขึ้นรถคันนี้นะครับ double deck แบบนี้บนสุดจะเปิด เปิดประทุนรับแดดด้วย <laughs> รับรับลมด้วยนะครับ Pin ครับ pin ก็คือเข็มกลัดนะครับ เข็มกลัด เข็มกลัดมาดูเข็มกลัดเป็นรูปอะไรครับ This is a pin อันนี้เป็นเข็มกลัดนะครับ It has got a Union Jack มีมีธง Union Jack เนี่ยธงแบบนี้นะครับธงของอังกฤษนะครับ on it. The Union Jack is the flag เป็นธงนะครับ of the U K นะครับธง Union Jack เป็นธงของสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ ก็คือธงของ ยู เค รวมนี่แหละนะครับ โอเคนะคงได้อะไรบ้างนะครับ มาดูข้อหนึ่งมีอะไรครับเนี่ยเขาบอก match the country to the nationality ให้จับคู่ประเทศและเชื้อชาติสัญชาติ เรามาดูว่าอันไหนเป็นอะไรนะครับ The U K ก็สหราชอาณาจักรอังกฤษ England Scotland Wales นะครับ North North Ireland นะครับนะ The U K นี่เป็นรวมนะครับ จะประกอบไปด้วยสี่สี่ห้าส่วนนี้ England England Scotland Wales นี่นี่ขาด North Ireland นะครับ Northern Ireland North Ireland นะครับนะนะครบครับครบมองไม่เห็น ข้อสองครับให้ฟังนะครับเขาบอกว่า look at the text ดูรูปเอ่อดูเนื้อเรื่องครับ Which country are the souvenirs from? ของชำร่วยของซื้อฝากกันเนี่ยนะมาจากไหนครับ ให้อ่านครับ Listen and say ให้บอกมาว่ามาจากไหนนะครับ The hat is Irish นะครับ หมวกเป็นของชาวไอริชครับ Is from Northern Ireland มาจากไอร์แลนด์เหนือนี่ยกตัวอย่างครับถ้าถ้าฟังแล้วก็ต้องตอบสองอย่างนี้นะครับที่เขาถาม ข้อ สาม ครับ What souvenir can you buy in the U K? คุณสามารถจะซื้อของฝากอะไรได้ของฝากอะไรได้บ้างที่ ยู เค ครับ in the U K ครับ Tell the class ให้บอกเพื่อนที่ ยู เค มีอะไรบ้างนะครับ โปรเจกต์ข้อ สี่ นะครับ Five draw a map of your country ให้วาดแผนที่ของประเทศประเทศเรานะครับ Stick picture ดูรูปนะครับ of souvenir ของของซื้อฝาก you can buy in various places on it นะครับ ก็ปักธงไว้ว่าแต่ละที่ซื้ออะไรได้ ถ้าปักสระบุรีก็ต้องมีกะหรี่ปั๊บนะ <laughs> Write a few sentences about each นะให้เขียนด้วยว่าแต่ละแต่ละที่เขียนบอกด้วยนิดหน่อยนะครับ โอเคผ่านนะครับ ต่อไปเป็น Unit สอง E ครับ Here you are นี่ไงล่ะนะนี่นี่ไงล่ะ Here you are ครับ นี่ไงล่ะโมดูลสองนะครับ Unit สอง E ครับ buying things นะครับ การซื้อสิ่งของครับ เป็นประโยคที่พูดเกี่ยวกับการซื้อสิ่งของข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการฟัง ถ้าเกิดว่าอยากฟังสำเนียงอังกฤษก็อย่าลืมสแกนบาร์โค้ดในช่วงแรกนะครับแล้วเปิด สอง อี นะครับ มาดูข้อหนึ่งครับ อะไรครับ How can I help you? มีอะไรให้ช่วยไหม I want to buy a souvenir ฉันอยากซื้อของฝากนะ How about this key ring? Key ring คืออะไร อ่านี่ key ring ก็คืออันนี้ครับ พวงกุญแจครับ How much is it? นี่ถามราคาครับ It's four pounds นะครับ four pound นี่ pound นะครับ ปอนด์นะครับ มันปอนด์นะครับ Here you are อ่านี่ยังไงล่ะนะครับ ข้อ B เขาว่าอะไรครับ ข้อ B เขาบอกว่าเป็นการฟังเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากฟังก็อย่าลืมเปิดดูนะครับ Who say each sentence one to six above? ใครที่จะเป็นคนพูดประโยคที่หนึ่งถึงหกข้างบนนะครับ A shop assistant พนักงานขายที่อยู่ในร้านค้า or a customer หรือว่าเป็นลูกค้า customer ในลูกค้านะครับ Listen and read to check ให้ฟังแล้วก็อ่านดูเพื่อเช็คนะครับว่าอ่านถูกต้องไหมนะครับ จะมีอยู่แค่สองคนนะครับ คนซื้อกับคนขายอย่าลืมนะครับ สอง เอ ครับ Read again. What is Martha buying? ให้ถามว่า Martha กำลังซื้ออะไร Shop assistant ครับ Good afternoon. How can I help you? มีอะไรให้ช่วย Martha บอกว่า Good afternoon. I want to buy a souvenir. Shopkeeper บอกว่า How about this key ring? เอาพวงกุญแจนี้ไหมล่ะ มาธาบอกว่า That's a good idea เป็นความคิดที่เข้าท่านะ How much is it? ราคาเท่าไหร่ It's four pound สี่ปอนด์นะครับมาธาบอก Can I have two, please? ขอสองได้ไหมสองอันครับ ขอสองอันนะ Sure ได้เลย That's eight pound แปดปอนด์นะ Here you are นี่ไง ก็ตอนส่งให้ก็บอก Here you are นะครับ ข้อ สาม B เขาบอกว่า read the dialogue aloud อันนี้ให้อ่านข้างบนนะครับ ข้อ B ให้อ่านข้างบน ฝึกอ่านนะครับ ข้อสาม portfolio ครับ you can you are at the souvenir shop อยู่ที่ร้านขายของฝากนะครับ in the U K ที่สหราชอาณาจักรอังกฤษครับ Use the sentence in exercise วัน เอ ใช้ประโยค หนึ่ง เอ to act out act out ก็มาแสดงกันนะครับ มาแสดงพูดกันนะครับ like the one in exercise two นะครับ เหมือนกับ exercise สองนะครับ Use the souvenir ใช้ของฝาก in the picture ตามรูปนะครับ Record yourself แล้วก็ให้ให้ให้ถ่ายถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปไว้ <laughs> นะครับ อาจจะเอามาแสดงหรือส่งครูนะครับ ดูว่าของฝากมีอะไรบ้าง ที่ที่ของฝากก็จะมีของฝากและจำนวนราคาใช่ไหมครับ Key rings นะครับ อันนี้ four pound อันนี้เห็นไหมครับ มีเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นรูปอะไรนะก็เรียก ที่ส่งจดหมายอ่ะ ตู้ไปรษณีย์ อันนี้เป็นตึกอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับนี่ doll นะครับหกหกหกพาว umbrella ร่มนะครับสิบสองพาว อันนี้ bell นะครับ bell ก็คือไอ หอระฆังนะครับ Big Ben นั่นเองนะครับหกปอนด์ อันนี้ famous flask อ่า flask ก็คือกระติกน้ำนะเป็นกระติกน้ำร้อน สิบสามปอนด์อันนี้เป็น T-shirt นะครับแปดปอนด์นะครับ อันนี้เป็น teddy bear นะมีมี teddy นะครับสี่ปอนด์ ผ้าพันคอแปดปอนด์นะครับ Say the sentence in X I one in your language นะเป็นภาษาของประเทศเรานะครับ อันนี้เป็นการออกเสียงครับ pronunciation อูกับ อุอ่ะอู glue สระอูนะครับ blue zoo อันนี้อะอะนะครับอะ cut cut much such Monday love love London นะ mother เสียงอะนะครับ ต่อมาเป็น Unit สอง F นะครับ Curricular Cut นะครับ มาตัดเกี่ยวกับ Curricular นะครับ มาตัดส่วนต่างๆนะครับ Curricular นี่น่าจะเป็นพวก เป็นเป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับ หลักสูตรนะครับ หลักสูตรหรือเปล่า Curricular เดี๋ยวดูความหมาย Curricular กันนะครับ Curricular Curricular แปลว่าหลักสูตรนะครับ Geography ก็ภูมิศาสตร์ครับ English speaking country เป็นประเทศเป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปนี้เป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษ ตามส่วนต่างๆของ ของภูมิศาสตร์นะครับ นะนะครับออตตาวาที่ North American North America นะครับ ที่ South America ก็จะที่วอชิงตันดีซีนี่ตรงนี้นะครับ ยุโรปก็มีเอเชียก็มีนะครับแอฟริกาก็มีครับแคนเบราออสเตรเลียก็มีครับเวลลิงตันนี่ลอนดอนนี่นะครับแอนตาร์กติกานะครับส่วนต่างๆของโลกครับเป็นภูมิศาสตร์ที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ Learning to learn ครับเขาบอกว่า remember name ให้จำชื่อไว้นะครับ Finding places in the map ให้จำสถานที่ในแผนที่นะครับ Help you to remember them จำไว้ให้นะว่าที่ไหนบ้างนะครับ Look at the city ดูเมือง in the map ในแผนที่ครับ Which country in each in นะครับ แต่ละประเทศ เอ๊ะแต่ละทวีปนะ continent แปลว่าทวีปนะ แต่ละที่อยู่ที่ไหนอยู่ในทวีปอะไรนั่นเองนะครับ London is London is in Europe นะครับ London ชื่อเมืองนะครับ is in Europe อยู่ในทวีปยุโรปครับ ที่ไหนอยู่ทวีปอะไรนั่นเอง ข้อ สอง นะครับ match the city จับคู่เมืองครับ on the map ตามรูปตามแผนที่นะครับ to the country below กับชื่อประเทศข้างล่างนะครับ ชื่อเมืองกับชื่อประเทศข้างล่างจับคู่กันนะครับ London is the capital of U K London เป็น capital ของ the U K London เป็นเมืองหลวงของสหราชอาณาจักรอังกฤษครับ ก็จำเอาไว้แล้วมาเขียนตรงนี้นั่นเองมันมีตั้งหลายที่นะครับข้างบนนะครับ ข้อสามเขาบอกว่า ask and answer นะถามตอบดูนะครับลินนิวซีแลนด์นะครับทอมออสเตรเลียนะมีหกที่นะครับยูนี่ของเราเองนะครับ เขาถามนี่ยกตัวอย่างนะครับ Where is Lin from? ลินมาจากที่ไหนเหรอ She is from New Zealand มาจากนิวซีแลนด์ครับ What's the capital of New Zealand นะครับ เมืองหลวงของนิวซีแลนด์คืออะไร Wellington เมืองเวลลิงตันครับ What nationality is she หล่อนเชื้อชาติสัญชาติอะไรนะครับ She is หล่อนเป็น a New Zealander นะ New Zealander เป็นคนนิวซีแลนด์ครับจำไว้ด้วยนะครับ New Zealander คนนิวซีแลนด์ครับ ข้อสี่เขาบอกว่า How much do you know about European capital คุณรู้เรื่องเมืองหลวงของยุโรปแค่ไหน In group จัดเป็นกลุ่มครับ Prepare a quiz ให้เตรียมกับตอบคำถามครับ for your classmate ของเพื่อนครับ You can use your favorite search engine search engine ช่วยก็ได้นะครับ ใช้คำว่า European Capital City นะครับ ก็เป็นเมืองของเมืองหลวงของยุโรปครับ ก็จะมีมาทุกประเทศนั่นเองนะครับ ผ่านมา Self-check ครับ Sefl-check ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับก็หนึ่งดู the crossword ทำ crossword ครับ ลองเติมดูนะครับ อันนี้ลองทำดูถ้าทำตรงไหนไม่ได้ก็ลองก็อาจจะถามถามถามไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ หรือทำแล้วลองเช็คดูกับเพื่อนว่าถูกไม่ถูกนะครับ ถ้าอันไหนไม่ได้จริงๆ ใส่ไว้เดี๋ยวครูบอกนะครับ อันนี้ข้อสองนี่ครับ write the nationality เขียน nationality ครับ ก็คือเชื้อชาติสัญชาติสัญชาตินะครับ อันนี้เป็นชื่อประเทศก่อนนะครับ ก็เขียนชื่อเชื้อชาติสัญชาติ write the word ให้เขียนคำต่อไปนี้นะครับก็มีคำขึ้นตัวขึ้นต้นมาให้แล้วนะครับเพราะผมไม่ยาก ส่วนข้อสี่ fill in has hasn't have haven't ให้เติม have หรือ has นะครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า hasn't หรือ haven't ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็ดูประธานให้ดีนะครับ เป็นประโยคคำถามดูประธานนะครับ ตอบรับตอบปฏิเสธดูข้างหลังครับ ข้อห้า choose the correct word เลือกคำที่ถูกต้องครับ ดูว่าใกล้ไกลนะครับ เอกพจน์พหูพจน์ นะฮะเอกพจน์พหูพจน์ใกล้ไกล นะครับ this that this those ครับห้าอย่างเอ้ยสี่อย่างโทษ ข้อหก write the popular uh, plural ครับ ให้เขียนคำสรรพนามของคำต่อไปนี้ครับ เอกพจน์อย่างนี้ที่ให้มาเป็นเอกพจน์หมดนะครับ ให้เขียนเป็นพหูพจน์อย่าลืมนะพหูพจน์มีหลายอย่างนะครับ เติม s เติม es เปลี่ยน y เป็น i เติม es เปลี่ยนรูปก็มีนะครับ อย่าลืมครับ ส่วนข้อเจ็ดครับบอก match the exchange นะครับ ลองดูว่าถามอย่างนี้จะตอบว่าไงจับคู่กันครับ เรามาดูครับ competence เกี่ยวกับความรู้ครับ this ว่าเราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างในนี้นี่เองนะครับใน ใน โมดูล สองนะครับโมดูลสองที่ผ่านมานะครับ ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับ มี smile อีกนิดนึงนะครับ smile เขาบอกว่า how is your new guitar กีตาร์ใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างเขาบอก awful awful นี่เยี่ยมเลย why ทำไมล่ะ It's got a hole ทำไมมันถึงยอดเยี่ยมล่ะอ๋อมันมีรู It has has got a hole มันมีรู in the middle มันมีรูตรงกลาง ก็เลยยอดเยี่ยมเลย ถ้าไม่มีรูตรงกลางนี่แย่เลย เสียงก็จะไม่ออกใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ โมดูลสอง ของ Action หนึ่งสำหรับเรียนมหนึ่งก็มีอยู่เท่านี้นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับนักเรียน นะครับ ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้เตรียมตัวก่อนไปเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็มาดูซ้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมดูต่อเนื่องนะครับ มีโมดูลอื่นๆนะครับ มีอันอื่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบในระดับชั้นของนักเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง นะครับครูทำทุกๆระดับชั้นนะครับม หนึ่ง ม สอง ม สาม ทำครบหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆ บอกผู้ปกครอง บอกครูด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ โดย โดยมีช่องที่ใช้ช่องครูสุวัฒน์ Suwat Jampian นะครับ เป็นชื่อของครูเองนะครับ เรียนเก่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ